ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบพ้อกับช่องบ่าววุฒิเกษตรยุคใหม่อีกคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้กะหล่ำดอกเฮาได้ที่แล้วนะครับ บ่าววุฒิสิได้ทำการตัดกะหล่ำดอกนะครับ บ่แม่นทำการดอก ตัดกะหล่ำดอกซื่อๆ เนี่ยครับ มันสิดอกใหญ่ส่ำใด แล้วก็สิเป็นตากินบ่นะครับ ตามที่บ่าววุฒิเคยให้พี่น้องเบิ่งตะกี้สิเป็นจั่งใดนั่น เดี๋ยวพี่น้องจั่งค่อยติดตามครับ ตามมาเลยครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าววุฒิพาพี่น้องย่างลงมาสวน เวลาก็ประมาณ 4 โมงแลงนี่แหละครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาตัดกะหล่ำดอกครับ ที่บ่าววุฒิเคยให้พี่น้องเบิ่งตะกี้มันยังบ่ทันได้ออกดอกไงนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ออกดอกเต็มที่แล้วนะครับ เต็มที่แล้ว มีทั้งดอกใหญ่ดอกน้อย แต่ว่าดอกมันบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับพี่น้องครับ เนี่ย ดอกมันบ่ค่อยใหญ่ปานใด เพราะว่ามันออก มันเร่งออกจั่งใดบุนี่ครับเนี่ย นี่คือกะหล่ำดอกอยู่สวนบ่าววุฒิเลยนะครับ วิธีการปลูกก็บ่ยากครับพี่น้องครับ วิธีการปลูกง่ายนิดเดียว คือจั่งพี่น้องปลูกผักทั่วไปนี่แหละครับ แต่ว่าเทคนิคมันอยู่ที่ว่าตอนปลูกพี่น้องอย่าถมใบเลี้ยงมันนะครับ ใบเลี้ยงเนี่ยหมายความว่า สมมุติพี่น้องเอาต้นมันมาปลูกจั่งซี้ ใบเลี้ยงคือใบสุดท้ายครับ ใบสุดท้ายที่มันอยู่เหง้ามันเนี่ย พี่น้องอย่าไปถม ถ้าถมปุ๊บเนี่ย เขาสิบ่เกิดนะครับ สิตายได้ สิตายได้นะครับ แล้วก็เทคนิคอย่างหนึ่งก็คือต้องพรวนดินทุก 2 สัปดาห์ เดือนหนึ่งพรวนสองเทื่อนะครับ พรวนสองเทื่อ แล้วก็หดน้ำก็อย่าหดซุ่มหลายนะครับ หดพอให้มันซุ่ม อย่าให้มันจื้น อย่าให้มันแฉะ อย่าให้น้ำมันนี่นะครับ คันบ่ซั้นมันก็สิเฮ็ดให้ฮากเขาเน่านะครับ มื้อนี้บ่าววุฒิสิตัด ดอกที่มันแก่แล้ว ดอกที่มันแก่แล้วเบิ่งจั่งใดพี่น้อง มันสิมี เนี่ย คันพี่น้องเห็นอยู่ตลาดนะครับ เห็นอยู่ตลาด นี่ คันมันมีดอกแง่ออกจั่งซี้นี่ แสดงว่ามันแก่แล้ว เก็บบ่ทัน นี่จั่งซี้ เก็บบ่ทัน เนี่ยจั่งซี้ เก็บบ่ทันครับ คันดอกมันพอดีคือมันต้องตูม ดอกมันต้องตูม แบบนี้ ต้องตูมแบบนี้นะครับ ต้องตูมแบบนี้ จั่งซี้คือ เก็บบ่ทันครับ เก็บบ่ทันมันก็เลยกลายเป็นแตกออก มื้อนี้เฮาสิเอาอันแก่ไปก่อนนะครับ เอาอันแก่ไปก่อน วิธีการก็คือ หลกเลยก็ได้นะครับ หลกเลยก็ได้ เนี่ย เพราะว่าต้นมันเฮาบ่ได้ใส่อีกนะครับ ต้นเฮาบ่ได้ใส่อีก เพราะว่าบ่าววุฒิสิบ่จ่งให้มันขึ้นดอกอีก สิหลก สิให้ผักตัวอื่นขึ้นเลยนะครับ หลกกันง่ายๆครับพี่น้อง นี่ หลกขึ้นมาสิ ง่ายบ่ ง่าย มีฮอดสะระแหน่หลงเกิดอยู่นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ เกิดต่อไปได้เลยนี่ พี่น้องก็ตัดธรรมดานี่ครับ แต่ว่าผมสิหลกเลย เพราะว่าคันบ่หลกมันสิกินปุ๋ยต่อนะครับ เฮาก็ต้องการดอกใดเฮาก็หลกไปเลย แต่ว่าให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆว่าปลูกอยู่สวนก็ได้กินคือกันครับ ไอ้ดอกกะหล่ำดอก นี่ จะลงไปจักสามดอก นี่ดอกหนึ่ง นี่คือจังซี่ คือเขาแก่แล้วครับ ถ้ามันเป็นปุยขึ้นมาจังซี่ เป็นปุยขึ้นมาจังซี่ คือมันแก่แล้ว เฮาก็หลกเลย หลกเลยครับ ต้นมันก็เอาไปเป็นปุ๋ยคือเก่าแหละครับพี่น้อง ก็สิ คันบ่เอาขึ้นมันก็สิแก่ มันสิกินบ่แซ่บ มื้อนี้ดอกไงนี่ โอ้ย เสียบขา มื้อนี้ดอกไงเด้นี่พี่น้องนี่ มื้อนี้ดอกสมบูรณ์ ดอกไง สุกปีนี่ใหญ่กว่านี้ครับ สุกปีนี่ดอกละสองดอกนี่โลหนึ่ง บางดอก 7 ขีดนะครับ ปีกายนี่ใหญ่กว่านี้ แต่ว่าปีนี้มันเป็นจังได๋บุ มันหนาวโพด พอมันหนาวโพด บัดทีนี้ออกได้ไปคราวเดียวนะครับ เขาอยู่ได้คราวเดียวกะออกดอกเลย บ่าววุฒิก็งงคือกัน ออกดอกเร็วนะครับ เป็นตะหล่า เป็นตะหัวปีนะครับ แต่ว่าบ่าววุฒิก็วางแผนไว้แล้วล่ะครับ สมมุติต้นนี้ลงปุ๊บเนี่ย เฮาใส่กะหล่ำปีเลยเนี่ย ผมเอากะหล่ำปีมาแซมไว้หม่องนี้ นี่ครับ กะหล่ำปีมาแซมไว้ นี่ พี่น้องเห็นปะ กะหล่ำปีมาแซมไว้ครับนี่ กะหล่ำปีมาแซมไว้ แซมไว้เลย บางต้นก็ซื่น บางต้นก็บ่ซื่นนะครับ กะหล่ำปี ยังบ่ต้นนี่ กำลังขึ้น เอา นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ย ดึงออกซะ ศอกขาคน นี่แหละครับพี่น้อง วิธีการปลูกกะหล่ำนะครับ วิธีการปลูกกะหล่ำ เฮาปลูกแบบง่ายๆ แล้วก็กินแบบง่ายๆเลย เฮาบ่ต้องใส่สารเคมีครับ เฮาใส่วิธีการใส่น้ำส้มควันไม้ ผมใส่น้ำส้มควันไม้หดแค่สองเทื่อเท่านั้น ใส่น้ำส้มควันไม้หดแค่สองเทื่อ นอกนั้นก็คือปล่อยเขาเลยครับ คันเฮาหดได้ช่วงเวลาพอดีตอนที่เขากำลังเริ่มออกนะครับ เขากำลังเริ่มออก มันสิเฮ็ดให้ไอ้โตพืชเนี่ย ว่าแมลงศัตรูพืชนี่บ่มาใกล้เลยนะครับ บ่มาใกล้เลย อันนี้บ่าววุฒิปลูกอยู่นี่ประมาณ 60 ต้น พื้นที่น้อยๆนี่ 60 ต้นเด้พี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่ บริเวณน้อยๆส่ำนี่ 60 ต้นนะครับ นี่ถ้าสมบูรณ์นี่เป็นแบบนี้ สมบูรณ์นี่ ขาวแบบนี้ครับนี่ สมบูรณ์นี่ขาว หัวสีขาวแบบนี้ ขาวนวล แต่ว่าคันสมบูรณ์คือทุกปีนี่คือ มันจะเป็นดอกใหญ่ครับ ดอกละครึ่งโล เดี๋ยวเราเอาดอกนี้ก่อน บานไม่แง่อยู่นี่ พอแล้ว สี่ดอกพอนะครับ มื้อนี้เราเก็บส่ำนี้พอ เอาสี่ดอก เอาส่ำกินนะครับ เอาส่ำกิน เอาส่ำกิน ใบเขาก็กินได้คือกันได้พี่น้อง เพราะว่าเขาปลูกปลอดสารพิษนะครับ ใบก็กรอบไปหมดเลย นี่ครับ นี่เขาเก็บนี่ ใบก็ผัดกินคือขนาด แต่ว่าคันพี่น้องฉีดสารเคมีเร่งสารสิ ใบมันสิขิวเลย มันสิกินบ่ได้ แต่ว่าอยู่สวนเฮานี่กินได้หมดครับนี่ โอ้ย บ่เห็นหง มันมืด มันย้อนแสง เปลี่ยนทาง หันมาทางนี้ นี่ครับ ที่เฮาเก็บมื้อนี้ นี่ครับ ที่เฮาเก็บมื้อนี้ อาจสิดอกบ่ใหญ่ครับ ดอกบ่ใหญ่ แต่ว่าปลอดสารพิษ พี่น้องเห็นที่บ่มีฮอยแมงกินเนี่ย บ่แม่นว่าผมฉีดสารพิษเด้ แต่ว่าใส่วิธีการฉีด เฮาฉีดในช่วงที่ตอนแรกก็คือหลังจากลงแปลงได้ 1 สัปดาห์ เฮาก็หดน้ำส้มควันไม้ผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะครับ บัดนี้พอได้เดือนหนึ่ง 2-3 สัปดาห์ 4 สัปดาห์ก็หดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็หดอีกเทื่อหนึ่ง นอกนั้นก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้งัวนั่นครับ กระสอบขี้งัว ใส่ขี้งัว ใส่ไปเลย ใบเขาก็กรอบ ก็กินปลอดภัยดีครับ พี่น้องผู้ใดอยากปลูกก็ลองปลูกเบิ่งนะครับ เดี๋ยวถ้ากะหล่ำปีเพิ่นห่อแล้วเพิ่นใหญ่ เดี๋ยวผมก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้เป็นช่วงกะหล่ำดอก กะหล่ำปีผมก็บ่ได้ลงหลายครับ ปีนี้ปลูกหน่อยๆ บ่ได้ลงหลายนะครับ ส่วนหลายก็สิเป็นกะหล่ำดอก อันนี้ผมปลูกแค่ถุงเดียวได้เนี่ยครับพี่น้อง ถุงเดียว ปริมาณ 1 ถุง ต่อถุงนี่ราคา 10 บาทนะครับ ของยี่ห้อเจียไต ราคา 10 บาท ก็ได้ประมาณ 50-60 ต้นพุ้นเด้ แต่ว่าผมแบ่งไปมันได้ประมาณ 100 ต้นนี่แหละ ผมให้เขาไป 50 ต้น จักเขาเจ้าปลูกได้กินบ่ แต่ว่าของบ่าววุฒิได้กินนะครับเนาะ นี่แหละครับ วิถีชีวิตในช่วงฤดูหนาวนะครับ ของคน ไทบ้าน อีสานบ้านเฮา บ่แม่นแต่อีสานครับ หม่องอื่นเขาเจ้าก็ปลูกกินคือกันเนาะครับเนาะ พี่น้องครับ ผู้ใดสนใจอยากรู้เรื่องวิธีการปลูกกะหล่ำดอกนะครับ อยู่ในภาคอีสานของเฮา ก็มีเพิ่นปลูกหลายอยู่ดอกครับ แต่ว่าก็สิมีบางคนที่อยากทดลองปลูก ปลูกใส่กระถางก็ได้นะครับ ปลูกใส่กระถาง บ่าววุฒิปลูกใส่กระถางอยู่ทางพุ้น เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง ปลูกใส่กระถาง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเนาะ นี่ครับ ปลูกใส่กระถางพี่น้อง นี่ อันนี้ปลูกใส่กระถางกำลังงามครับนี่ นี่บ่าววุฒิปลูกใส่กระถาง คันพี่น้องปลูกเนี่ยเอากระถางง่ายๆจังซี่เด้อครับนี่ กระถางง่ายๆ อันนี้เป็นกะหล่ำครับ กะหล่ำ เอากระถางง่ายๆจังซี่ นี่ ผมปลูกใส่กระถาง กระถางละต้นละต้นเลยครับ กระถางละต้นละต้นเลย ปลูกใส่กระถางก็ดูแลง่ายครับ แล้วก็บ่มีหญ้า หญ้าเฮาก็รกง่ายกว่ากันนะครับ คันเอาใส่ในกระถางแบบนี้ อันนี้เป็นบรอกโคลีนะครับเนี่ย อันนี้เป็นบรอกโคลี บรอกโคลี บรอกโคลีทั้งหมดครับเนี่ย เป็นบรอกโคลี อันนี้เป็นกะหล่ำนะครับ ที่ผมปลูกใส่กระถาง ผู้ใดบ่มีพื้นที่ก็ปลูกใส่กระถางก็ได้ครับ ปลูกใส่กระถางก็ได้ คือจั่งบ่าววุฒิถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ปลูกใส่กระถางก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ พี่น้องปลูกแค่ห้ากระถาง 10 กระถางก็ได้ห้าหัว 10 หัวแล้วเด้ ห้าหัว คันหัวละ ปลูกดีๆ มันได้หัวละ 4 โล 5 โลพุ้นเด้ 4 โล 5 โล กินหัวหนึ่งกินต้องบักหลายมื้อนะครับ พี่น้องก็ผู้ใดอยากลองปลูกก็ลองไปเบิ่งคลิปเก่าๆของบ่าววุฒินะครับ ที่ปีกายนะที่ถ่ายไว้ก็คือเป็นสวนบักใหญ่ 400 500 หัว แต่ว่าปีนี้ผมบ่ได้ปลูกหลาย อันนี้อยู่ในแปลงดอกไม้มันเหลือนะครับ บ่าววุฒิบ่มีหม่องปลูก มันเหลือก็เลยเอามาแซมใส่แปลงดอกไม้นี่ ก็ติดได้ล่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่ สิได้กินคือกันเด้อนี่ อันนี้เป็นบรอกโคลีครับ บรอกโคลี ติดคือกันนะครับเนาะ เอาล่ะพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาตัดกะหล่ำปีนำกัน แล้วก็เฮาก็สิเอากะหล่ำปีไปนึ่งใส่ปลานะครับ เนี่ยเอาไปนึ่งใส่ปลาเนี่ย แซ่บ โอ้โห ลมคือแฮงนะพี่น้อง ลมแฮงโพด มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าบ่าววุฒิสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีหยังอยู่ในสวนบ่าววุฒิเองนี่ล่ะนะครับ ของอยู่ในสวนเฮาเลย สิพาไปเบิ่งอันนั้น ตอนบักฮุ่งนะครับ สิพาพี่น้องไปตอนบักฮุ่งเนี่ย บักฮุ่ง บักฮุ่งฮอลแลนด์เนี่ยครับ เนี่ยบักฮุ่งต้นนี่ เดี๋ยวพาสิตอนให้เบิ่งว่าตอนบักฮุ่งสิเป็นจังไดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวบ่าววุฒิสิถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ สิเป็นจังไดนั่น เดี๋ยวพี่น้องยังค่อยติดตามครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้เห็นแจ้งเตือนเห็นคลิปดีๆจากบ่าววุฒินะครับเนาะ พี่น้องได้เห็นสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบพ้อกันในคลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ